เป็นจั่งใด ตายข้าวอะ หมาน้อยสองตัว เล่นแล้วบ่รู้จักกินนี่ ยายแดงเลี้ยงหลานจั่งใด ยายแดงบ่เบิ่งหลานเลย กินน่ะ เป็นใด จื่อบ่ อ่า คักตั่ว โอ้ กินเข้าไป มื้อนี้บ่ต้องป้อนยากเลย อ่า ปากี้บ่ต้องป้อนยากเลย กินเองอย่างเดียวเลย ฮะ คิตตี้น่ะ มันหิวอ่ะ นี่ นี่ บักอ้วนผู้พุยนี่ โอ้ เบิดอย่างรวดเร็ว อีผู้น้องเด้บัดนี้ อีผู้น้องเด้ กิน แหม นี่ข้าวผู้ละหนึ่งทัพพีเด้ อุล่ะ เลียจานเลยบัดเนี่ย แหม แซ่บหลายอ่ะ โอ้ ไข่ดาวฟองหนึ่งเด้เนี่ย โอ้ เป็นได จื่อบ่ นะ ห่วงเล่นน่ะ บ่ห่วงกินเลยน่ะ พู้นน่ะ อ้ายต้องซอยอ่ะ เป็นไดจ๊ะ จื่อบ่ จื่อบ่จื่อ อ่า ภาษาไทยคือเข็ด ภาษาลาวคือจื่อ <laughs> จื่อบ่จ๊ะ เป็นได คันภาษาไทยก็เข็ดไหมครับ เข็ดไหมครับ เอาป้อนน้องบัดนี้ ต้องซอยน้อง น้องเฮ็ดยังบ่เป็นปานใด แต่กินเองเป็นก็โอเค เก่งแล้ว นี่เด็กน้อยอนุบาลสองนะเนี่ย เด็กหญิงคิตตี้เนี่ย เนี่ยป้อนน้อง นั่น เอาบาดเนี่ย คัก คักแน่ สมน้ำหน้ามัน เบิดแล้ว และแล้วก็เบิดแล้ว เตรียมตัว เอาไปใส่อีก ไปใส่อีก อ้าว ไปใส่กะย่าแดง กะยายแดงเนาะ